คุณกำลังฟัง WAY Podcast
สวัสดีผู้ฟัง WAY Podcast ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับซีรีส์ถอดรหัสความรุนแรง Decoding Violence ตอนที่ 2 แล้วนะครับ ผมณัฐภัทร มาเดชครับ ก็ Content Creator ประจำ WAY ครับ
ครับผมวัชรวิทย์ผู้ดอกครับเบนครับ เป็นวิดีโอ
ก็
<laughs> เนี่ย
<laughs> video creator
เป็น video creator
ครับ ก็หลังจากครั้งที่แล้วครับ เราชวนคุยจากงานของอาจารย์บุญเลิศกับอาจารย์อุเชนนะ ก็ คุยกันเรื่องว่าชาวกรุงเทพเนี่ยมีทัศนะต่อเรื่องความรุนแรงสันติวิธีเนี่ยกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองยังไงนะครับ ทีเนี้ยรอบนี้นะครับเราจะมามองในมิติของรัฐกันบ้างนะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยเราจะอิงจากงานวิจัยของรองศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ ก้องกีรตินะ งานนี้ครับก็เป็นชื่องานว่าความรุนแรงทางการเมืองโดยรัฐในสังคมไทยแบบแผนวิธีคิดและการให้ความชอบธรรม นะครับก็งานชิ้นนี้ครับอาจารย์ประจักษ์เขาก็ต้องการสำรวจความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยรัฐนะครับโดยสำรวจในหลายมิติเลยไม่ว่าจะเป็นแบบแผนรัฐมีแบบแผนยังไงครับวิธีคิดในการที่รัฐเนี่ยมองผู้ชุมนุมหรือมองความเคลื่อนไหวต่างๆครับแล้วก็การให้ความชอบธรรมต่อรัฐของรัฐนะครับว่ารัฐให้ความชอบธรรมต่อความรุนแรงที่ตัวเองทำยังไงนะครับ ก็สำรวจจากตั้งแต่ช่วงปี 2518 นะครับ 2565 นะครับก็ 2518 ก็จะเป็น
ช่วงรัฐบาลของ นายกทักษิณ
ได้นะครับก็ก่อนรัฐประหารนะครับก็มาจนมาสุดที่ปี
ก่อนรัฐประหาร
2565 นะครับก็จะมีคาบเกี่ยวหลายกลุ่มนะครับมันจะเป็นการเคลื่อนไหวกลุ่มพันธมิตร กลุ่มนปชนะครับกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับกลุ่มกปปส.แล้วก็กลุ่มเยาวชนต่างๆในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ครับเราลองมาดูสำรวจตัวเราก่อนว่าเวลาที่เรามองว่า ความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยเรามาคิดว่า พี่เบนคิดว่าความรุนแรงเนี่ยมันเกิดขึ้นในรัฐแบบไหน
แน่นอนแหละถ้าเกิดมองง่ายๆมันก็ต้องเป็นรัฐที่เราเรียกกันว่าเผด็จการทหารเนาะ military junta เนาะ ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ทีนี้ครับอาจารย์ประจักษ์เนี่ยเขาก็ เหมือนจะบอกแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ โดยอาจารย์ประจักษ์เนี่ยก็เอา3ทฤษฎีดั้งเดิมนะครับขึ้นมาพูด นะครับในแง่ของว่าประเทศที่มันอาจจะเกิดความรุนแรงในประเทศเนี่ยว่ามันมี3ทฤษฎียังไงบ้างก็อย่างแรกก็คือทฤษฎีที่เป็นรัฐบาลเผด็จการนะก็เหมือนที่เบนบอกว่าอันนี้มันจะเป็นอยู่ใน ความเข้าใจของเราทั่วไปว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น2ครับก็เป็นเรื่องของ การเปลี่ยนผ่านทางการเมืองนะว่าพอมันเกิดการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดรอยต่ออะไรเงี้ยเกิดความขัดแย้งการเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนขั้วก็อาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นได้ แล้วก็เรื่องของระดับประชาธิปไตยที่ถดถอยเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนเนี่ยพอประชาธิปไตยถดถอยเนี่ย อำนาจนิยมหรือก็ตามเนี่ยมันก็มีอิทธิพลมากขึ้นนะครับซึ่งไล่ไปทีอันกันการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองเนี่ยอาจารย์ประจักษ์ก็บอกว่าอันเนี้ยมันก็มีเหตุผลนะเพราะว่าหากเรามองตลอด90ปีตั้งแต่2475เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราก็ยังอยู่ในช่วงที่มันเปลี่ยนผ่านมาตลอดเลยเปลี่ยนผ่านไม่จบทีนะ <laughs> มันมีช่วงสั้นเหลือเกินที่รัฐบาลหรือระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมัน
เต็มใบ
ลงหลักปักฐานเต็มใบนะมันก็รู้สึกว่าไอ้ทฤษฎีนี้
อ่า
ก็มีความ น่าเชื่อถืออยู่นะครับกับระดับ2คือประชาธิปไตยถดถอยเนี่ยคืออาจารย์จ๋าบอกก็มีส่วนแต่ประเด็นคือมันก็ถดถอยตลอดมา มันก็อาจจะอธิบายได้ไหม
<laughs> คำนี้มันเศร้าเลย
โอเคแล้วก็อีกแต่จุดที่น่าสนใจคือรัฐบาลเผด็จการครับที่เราคิดว่าถ้าเกิดรัฐบาลเผด็จการเนี่ยก็จะเกิดความรุนแรงเยอะขึ้นเนอะเยอะหรือเป็นเงี้ยแต่ว่าอาจารย์ประจักษ์ก็บอกว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ อาจารย์ประจักษ์เนี่ยก็ยกตัวอย่างของรัฐบาลประยุทธ์หนึ่งคือรัฐบาลประยุทธ์หนึ่งเนี่ยถ้าผมพูดก็คือ ตั้งแต่รัฐประหาร57คสช.ขึ้นมาเนี่ยจนกระทั่ง ก่อนที่รัฐบาลประยุทธ์จะ ใช้กลไกทางการเลือกตั้งเข้ามาได้ในปี2562เนี่ยเขาก็บอกว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ ความรุนแรงเอาจริงๆอ่ะแม้มันจะเป็นรัฐบาลเผด็จการแบบที่เราพูดกันได้เต็มปากเนี่ยแต่ความรุนแรงจริงมันน้อยนะ
อืม
ซึ่งจริงๆมันน่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคือถึงแม้เนี่ยมันจะมีหลายกลุ่มหลายข่าวนะที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการที่นักศึกษาหลายกลุ่มหรือเนี่ยหรือพี่โลมของเราเนี่ยนะก็ไปเคลื่อนไหวกันหน้าหอศิลป์โดนจับกันเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนน้อยมากเปอร์เซ็นต์ความรุนแรงเนี่ยมันก็เป็นส่วนน้อยมากเขาก็บอกว่าในรัฐบาลเผด็จการเนี่ยครับความรุนแรงมันเกิดขึ้นน้อยเพราะว่า รัฐมันกดปราบได้อย่างสมบูรณ์นะ ใช่ไหมคือแต่ว่าที่พูดเนี่ยครับเราก็ไม่ได้บอกว่ามันดีนะแต่เพียงแต่ว่าไอ้ความรุนแรงมันเกิดขึ้นน้อยเพราะว่าสิทธิเสรีภาพเนี่ยแล้วก็การควบคุมของรัฐบาลเผด็จการทหารเนี่ยมันควบคุมอย่างอยู่หมัด
ใช้คำว่าเลือกความสงบจบที่ลุงตู่นี้จริงไหมถือว่าจริงไหม
จริงจริงไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเลยนะครับแต่ว่าระดับสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยมันก็น้อยลงตามนะทีนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดไอ้3ทฤษฎีที่พูดไปเนี่ยมันใช้ไม่ได้เนี่ยหรือมันไม่สามารถอธิบายสังคมไทยได้ซะทีเดียวเนี่ยเราจะใช้อะไรได้บ้างนะครับ
ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเลย
ทีเนี้ยของไทยเนี่ยอาจารย์มาจากก็มองว่า ปัจจัยที่มันทำให้เกิดความรุนแรงทางการเมืองเนี่ยมันจะต้องพูดกันเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพ
อ่า
ซึ่งมันจะแบ่งได้เป็น2ประเภทครับซึ่ง ผมจะขอแบ่งนี้นะครับ ประเภทที่1เนี่ยมันคือรัฐบาลพลเรือนที่ไม่สามารถควบคุมกองทัพได้ นอกจากไม่สามารถควบคุมกองทัพได้เนี่ยกองทัพเนี่ยวางตัวเป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรูกองทัพชัดเจนอะไรเงี้ยหรือจะไม่ชัดก็ได้นะครับ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลพลเรือนเนี่ยตึงเครียดมากซึ่งถ้าเราพูดกันในเส้นประวัติศาสตร์เนี่ยก็ชัดเจนที่สุดคือรัฐบาลของ พรรคนี้นี่แหละพรรคเพื่อไทยแหละก็ตั้งแต่ ไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งมาพรรคเพื่อไทยครับก็เป็นมาทุกยุคสมัยตั้งแต่รัฐบาลทักษิณรัฐบาลสมัครสุนทรเวชนะครับสมชายแล้วก็รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นมาตลอดมีความสัมพันธ์ตึงเครียดกับกองทัพมาตลอดเราก็จะจำได้ว่าก็มีบางช่วงนะที่กองทัพก็สามารถไปออกรายการออกสื่อเลยออกสื่อหลักเลยแล้วก็พูดวิจารณ์รัฐบาลอย่างตรงไปตรงมาซึ่งมันแปลกมากนะพี่เบนซ์แบบว่า
ห้าวเป้งมากเลยนะ
ฮาวเป้งมาคือรัฐบาลพลเรือนที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยตามหลักก็คือ เขาก็มีความชอบธรรมเป็นผู้แทนประชาชนได้รับอำนาจสูงสุดนะครับกองทัพตามหลักก็ควรจะต้องอยู่
ภายใต้
ภายใต้แต่ว่านี่ก็สามารถมาออกรายการแล้วก็วิจารณ์รัฐบาลตรงไปตรงมาบอกให้ลาออกบอกมันก็แปลกดีนะ
มีการขู่ได้ไหมตอนนั้นมีการขู่ว่าจะรัฐประหารได้ไหม
คือ โอ้แล้วปัจจุบันไม่ขู่แล้วครับ <laughs> ปัจจุบันหมายถึงเราพูดถึงในเชิงการเมืองร่วมสมัยนะแบบมันก็มีการพูดอะไรอย่างนี้มาตลอดคือมันก็แปลกดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเภทแรกคือรัฐบาลพลเรือนที่ไม่สามารถควบคุมกองทัพได้มันก็จะเห็นการเกิดอะไรหลายอย่างนะก็เราก็เห็นรัฐบาลของพรรคเนี่ยครับพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนเนี่ยก็ถูกรัฐประหารถูกอะไรจากฝั่งกองทัพมาโดยตลอดเลยนะครับเพราะว่าความพันกองทัพไม่ดีนะครับกับประเภทที่2ครับก็คือรัฐบาลที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับกองทัพอันนี้เขาบอกความรุนแรงทางการเมืองก็เยอะเหมือนกัน
<laughs> เออนั่นเออนั่นสิ
เรายกตัวอย่างนะครับก็จะมี2ตัวอย่างก็คือ รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา2562เป็นต้นมาอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วคือก็
ก็ทหารมาคุมเอง
ทหารมาคุมเองนะกับอีก
คนรัฐประหารนะเนาะคนรัฐประหารมาคุมเองอะเนาะ
อันนี้มันก็ไม่แปลกเท่าไหร่แต่ก็อีกแบบนึงก็คือ อีกชุดหนึ่งก็คือรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็รัฐบาลอภิสิทธิ์ครับคือเราจะพบว่าในหากเราดูสถิติ ความรุนแรงอาการบาดเจ็บอะไรที่มันเกิดขึ้น ในรัฐบาลพลเรือนทุกชุดเนี่ยเราพบว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยมีตัวเลขที่ สูงสุดในประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยนะครับก็คือผู้บาดเจ็บเนี่ยก็คือมี 1,710 คนผู้บาดเจ็บครับและผู้เสียชีวิตเนี่ย 1,101 คนซึ่งพอเราตัวเลขมากลางเนี่ยแล้วเราจะมองว่าเหตุการณ์ไหนเนี่ยที่มันสร้างตัวเลขได้มากขนาดนี้ มันก็คงเป็นเหตุการณ์
ล้อมปราบคนเสื้อแดง
ล็อกคนเสื้อแดงนะก็
ปี 53
ใช่ครับก็เป็นอย่างนี้มันก็เป็นรัฐบาลที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับกองทัพรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยก็โดนค่อนขอดมาตลอดนะว่าเป็นรัฐบาลที่เกิดในค่ายทหารมีการเกลียเสีย ผมพูดรัฐบาลอภิสิทธิ์อาจจะ ไม่ครอบคลุมทีเดียวแต่เกิดเรามองในแง่ประวัติศาสตร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์นะก็จะถูก
อืม
ขนานนามถูกพูดถึงมาตลอดว่ามีความแนบแน่นกับกองทัพก็เป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วจุดของรัฐบาลอภิสิทธิ์น่าสนใจนะก็คือในตัวการจัดการความขัดแย้งในช่วงปี 53 นะครับ มันมีการใช้ทหารมาแทนตำรวจอ่ะ คือหมายถึงแบบว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยทหารคือ first choice เลยอ่ะเป็นตัวแรกเลยที่เข้ามาจัดการกับความขัดแย้งนี้ซึ่งมันแปลกนะคือหมายถึงแบบว่าทหารเนี่ยคือโดยหลักเนี่ยเราก็ถือว่าใช้จัดการหรือควบคุมป้องกันภัยคุกคามจากภายนอกนะแต่เนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นเรื่องภายในเป็นเรื่องอย่างเงี้ยคือโดยหลักมันควรจะเป็นตำรวจ
อืม
เนอะแต่เนี่ยมันก็เป็นการใช้ทหารมาแทนซึ่งเนี่ยครับ มันก็เกิดจากการที่รัฐบาลพลเรือนเนี่ยมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับกองทัพนะพอมันเกิดคู่ขัดแย้งกับรัฐบาลอะไรเกิดขึ้นเนี่ยกองทัพก็พร้อมจะเข้ามาหรือมันก็เกิดการเรียกกองทัพเข้ามากันได้นะ มันก็แบบ
ซึ่งตอนนั้นบทบาทของตำรวจมันก็ เหมือนว่าหายมันเหมือนว่าจะหายไปเลยนะ
อืม
เอ๊ะทำไปทำมาเหมือนมันทำให้นึกขึ้นได้ว่าจะมีช่วงหนึ่ง ที่กลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยเขา หันไปพึ่งพาตำรวจเพราะว่า คู่กรณีของเขานั้นกลายเป็นทหารไปแล้ว
อืม
เขาก็เลยแบบมองตำรวจแล้วแบบเป็นที่พึ่งพาเนาะ
อืม อืม
ตอนนั้น
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็ ในสังคมเราก็จะไม่ได้มองตำรวจดีเท่าไหร่นะแต่ว่า <laughs> ไอ้ในช่วงเวลานั้นการที่กลุ่มคนเสื้อแดงต้องไปแบบรู้สึกว่าตำรวจพึ่งพาได้เนี่ยผมว่ามันเป็นความไม่ปกติในความไม่ปกติอีกที <laughs> คือหมายถึงว่าหมายความไม่ปกติที่หนึ่งก็คือโดยปกติอ่ะไม่ได้มองว่าตำรวจพึ่งพาได้นี่ก็พึ่งพาได้ แต่ความไม่ปกติชั้นคือโดยสังคมปกติเราก็ควรจะรู้สึกว่าตำรวจพึ่งพาได้หรือเปล่า
อืม
นะทีนี้ไอ้การใช้ทหารแทนตำรวจเนี่ยครับมันก็จะทำให้ไอ้ความรุนแรงเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่าง มันเรียกว่าเกินระดับที่มันควรจะเป็นนะเพราะว่าไอ้วิธีคิดเนี่ยมันก็คนละแบบกันนะคือตัวตำรวจเนี่ยเขาก็ฝึกมาอีกแบบทหารเนี่ยก็ฝึกมาอีกแบบนะครับมันวิธีในการรับมือมันต่างกัน แล้วไอ้คือถ้าเป็นตำรวจเนี่ยมันอาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะแต่ว่าไอ้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะ ต่ำกว่าทหารเนะแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยที่ตำรวจเนี่ยเขาก็มีจำกัดนะครับแต่ว่าทหารเนี่ยก็จะเป็น มีนอกจากจะมีมากกว่าแล้วเนี่ยก็ไอ้ อาวุธยุทโธปกรณ์ทหารเนี่ยมันก็เป็นอีกระดับหนึ่งนะมันเป็นระดับอาวุธสงคราม นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้การควบคุมโดยตำรวจเนี่ยมันมีความรุนแรงน้อยกว่าก็เพราะว่า คืออันนี้มันก็มาจากตัวบทสัมภาษณ์ที่อาจารย์ประจักษ์กับทีมเขาก็ได้ไปสำรวจกันนะครับคือตัวตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยต่อให้จะรุนแรงแค่ไหนเขาก็ทำแบบนั้นมากไม่ได้หรอกทำรุนแรงมากไม่ได้หรอกเพราะว่า ความสัมพันธ์ของตำรวจกับประชาชนเนี่ยมันมีความแน่นแฟ้นใกล้ชิดกันนะคือสมมติ เราเผลอไปทำอะไรไม่ดีเข้าเนี่ยกับประชาชนเงี้ยโอ้โหแล้วประชาชนอ่ะสามารถเดินเข้าสน.ได้ตลอดทั้งวันคือความพันแนบแน่นมากหรือตำรวจเขาก็
อ่า
ตอนเช้าครับเราก็จะเห็นครับบางทีอะไรเงี้ยเขาก็ไปนั่งกินโจ๊กกินกาแฟกินอะไรอยู่ในชุมชนปกติคือความสัมพันธ์เขาใกล้ชิดกับประชาชนคือเขาก็พูดนะว่าขืนเขาไปทำอะไรเนี่ยหรือแม้กระทั่งจะเป็นตำรวจที่เขา มาจากต่างจังหวัดเพื่อถูกเกณฑ์มาจัดการสถานการณ์ในกรุงเทพเนี่ยเขาก็พูดว่าถ้าเกิดเขาไปทำรุนแรงเขาเนี่ยเขากลับบ้านเขาไปเนี่ยเขาจะโดนได้นะโดนแบบอาจจะโดนชาวบ้านกดด่าหรือใช้ความรุนแรงก็ได้ไม่รู้เพราะว่าถ้าเรามองนะครับว่าก็คือในการชุมนุมคนเสื้อแดงเนี่ย ก็มีคนเสื้อแดงจำนวนมากที่มาจากต่างจังหวัดนะแล้วคนตำรวจอะไรเองเนี่ยถ้าเกิดมาจากต่างจังหวัดแล้วเขามาจัดการอย่างนี้เนี่ยแล้วเขาทำรุนแรงเนี่ยเขากลับบ้านเขาไปเขาก็อาจจะโดนกดดันเลยอย่างนี้ได้เขามันก็ไม่ทำแต่ขณะเดียวกันทหารเนี่ยก็เป็นสถาบันหนึ่งที่
อืม
คือเรียกว่าแยกออกมาอย่างชัดเจนนะทหารเนี่ยบางทีค่ายทหารเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้สัมพันธ์ใกล้ชิดกับประชาชนนักแล้วประชาชนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเดินดุ่มๆเข้าไปในค่ายทหารได้ครับขึ้นไปเดินเข้าไปดาวขึ้นนะครับ
อืม <laughs> เออ
มันก็ <laughs> เลยแบบมันก็เป็นอย่างเงี้ยความทหารก็รู้สึกว่าต่อให้ทำอะไรไปอ่ะคือเขาก็ใช้ชีวิตสงบสุขอยู่ในค่ายทหารปกติ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยปัญหานี้แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเรามองเรื่องการใช้ทหารตำรวจเนี่ยครับคือเราก็เห็นว่ามันเป็นมุมมองของรัฐที่มีต่อผู้ชุมนุมนะอย่างนี้ก็เห็นชัดเจนเลยว่าการใช้ทหารเนี่ยมันเป็นมุมมองของรัฐที่มองว่าผู้ชุมนุมเป็นภัยคุกคาม
เป็นศัตรูของชาติ
เป็นศัตรูของชาติแล้วมันก็มีศัพท์อีกหลายชุดเลยนะที่มาบรรยายผู้ชุมนุมพวกนี้เป็น
ผู้ก่อการร้าย
อะไรก็ตามนะใช่ไหมฮะ
เผาบ้านเผาเมืองเนาะ
เผาบ้านเผาเมืองนะครับทีนี้เรามามองมุมมองของรัฐที่มีต่อประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวกันบ้างนะครับก็ผู้มีอำนาจรัฐและเจ้าที่ที่รับผิดชอบดูแลการชุมนุมเนี่ยเขาจะมองผู้ชุมนุมแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันนะซึ่งวิธีคิดในการแบ่งประเภทผู้ชุมนุมเนี่ยจะมี2เกณฑ์หลักซึ่งเนี้ยจะใกล้เคียงกับที่อาจารย์บุญเลิศได้วางเกณฑ์ไว้นะคืออย่างแรกคือ วิธีการเคลื่อนไหวนะครับว่ากลุ่มเคลื่อนไหวนั้นหรือผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยมีใช้การเคลื่อนไหวในรูปแบบสันติวิธีหรือใช้ความรุนแรงขนาดไหนนะก็จะเป็นการที่จะทำให้เจ้าที่รัฐเนี่ย หาวิธีในการรับมือถ้าเกิดใช้วิธีในการค่อนข้างสันติวิธีหน่อยเนี่ยเจ้าที่ก็ใช้ การรับมืออย่างละมุนละม่อมนะฮะ กับแบบที่2ในเกณฑ์ที่2ครับเกณฑ์ที่2คือเป็นเกณฑ์เรื่องของอุดมการณ์หรือเนื้อหาของข้อเรียกร้องนะอย่างที่เราบอกไป ว่าเป็นเนื้อหาของเรียกร้องเนี่ยก็แบ่งกันว่าเป็นเรื่องปากท้องหรือเรื่องการเมืองนะครับอันนี้เราก็ปูเหมือนครั้งที่แล้วนะว่าโอเคในยุคสมัยนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยปากท้องก็เป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่านะแต่โอเคอันนี้เราก็เป็นการแบ่งหยาบๆนะคือละเจ้าที่รัฐเขาก็มองว่าเฮ้ยปากท้องเนี่ยมัน ก็ไม่ได้การเมืองขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ไอ้การเมืองเนี่ยมันก็หมายความว่าพวกการเมืองประท้วงรัฐบาลการเมืองข้อเรียกร้องประเด็นต่างๆรัฐบาลนี่ครับซึ่ง
อืม
ก็จะมี2เกณฑ์ย่อยมาอีกอย่างเช่นการเมืองแบบที่ ข้อเรียกร้องทางการเมืองแบบประท้วงรัฐบาลเนี่ยคืออย่างเช่น นายกออกไปยุบสภาเถอะอะไรเงี้ยทำนู่นเรียกร้องอย่างเงี้ยคือในมุมมองฝ่ายรัฐเนี่ยก็มองว่าไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่แล้วจริงๆก็มองว่าก็เป็นเรื่องปกตินะ
อืม
ก็จะไม่ได้จัดการอะไรรุนแรงอะไรเท่าไหร่นะครับกับมุมไอ้เรื่องที่สองคือไอ้ถ้าเกิดข้อเรียกร้องหรือไอ้ทางการเมืองนั้นเนี่ยมันท้าทายไปถึงสถาบันสำคัญ ก็สถาบันกษัตริย์อะไรเงี้ยรัฐก็รู้สึกว่าก็ต้องจัดการอย่างรุนแรงมากขึ้นทีเนี้ยเคสที่น่าสนใจที่ต้องยกมาก็คือกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นะ คือในกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยคือใน ผู้ให้ ตอบคำถามในแบบสำรวจเนี่ยซึ่งที่ไปสำรวจมาคือเป็นเจ้าที่รัฐอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาบอกว่าไอ้เคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่รัฐเนี่ยจับตามองเป็นพิเศษแล้วก็ รัฐเนี่ย ให้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยอยู่ในระดับ A list สูงเลยกลุ่มแดงเลย วัดสีก็แดงเลยเพราะว่า ในขณะเดียวกัน กลุ่มนี้เป็นม็อบที่รัฐมองว่าหน่อมแนมมากวิธีการนะ
สันติวิธีสุดๆไม่มีอะไรเลย
สุดๆปลาใสหน้าบงหน้าเบื่อ
อืม
โอ้ทำอะไรไม่เห็นรุนแรงเลยแต่ว่าไอ้ข้อเรียกร้องในเชิงประเด็นเนี่ยมัน ชวนให้รัฐไม่สบายใจเหลือเกินนะว่างั้นเถอะพี่เบนซ์มันมีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์อยู่นะตั้งแต่เราเปิดเพดานอะไรกันไปมันก็ข้อเรียกร้องเหล่านี้มันก็มาการพูดปราศัยเหล่านี้มันก็มาไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อม มันมาแล้วเลยทำให้รัฐเนี่ยมองว่ารุนไม่รุนแบบมันรุนแรงเหลือเกินนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราเห็นได้ว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะม็อบเยาวชนต่างๆเนี่ย ที่มีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับสถาบันทางการเมืองสถาบันกษัตริย์ เราก็เห็นว่าความรุนแรงในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันรุนแรงขึ้น อย่างมากนะมีการแบบ ใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมกันอย่างเป็นปกติเลยทีเดียวนะเพราะมันมาจากเรื่องนี้แหละประเด็นมิติของประเด็นมันสำคัญมาก ทีนี้พอเราพูดอย่างเงี้ยมันในสังคมเนี่ยเวลามันมีความรุนแรงทางการเมืองเกิดขึ้น แล้วบางทีกระแสในสังคมครับไม่ว่าจะสมัยที่เราออฟไลน์หรือตอนออนไลน์แล้วเนี่ยมันก็จะมีกระแสที่ว่าเอ้ยสมควรโดนแล้ว ไอ้พวกหนุ่มมันหัวรุนแรงรุนแรงนี้ก็สมควรโดนแล้วใช่ไหมเคยได้ยินไหม
อืม
บ่อยนะอย่างเงี้ยบางทีตาสีตาสาอะไรเราก็พูดกันนะทีนี้เนี่ย พอเราเอากลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมมาเคสนี้เมื่อวานเนี่ยจะเห็นได้ว่าเฮ้ยไม่ใช่เลยไอ้สิ่งที่เราคิดกันเนี่ยมันผิด มันไม่จริงเสมอไปเพราะอย่างที่บอกครับคือตัวนี้เจ้าที่รัฐก็บอกเองเลยว่าไอ้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์การชุมนุมเนี่ยไม่รุนแรงเลยการเคลื่อนไหวหน่อมแนมมาก
มากสุดก็เดินขบวนเนาะ
ในขบวนนะอย่างล่าสุดก็มีจากหอศิลป์ไปราชประสงค์
อืม อืม
ก็สันติมากนะครับคือไปมาเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมคือว่าไอ้การที่เราบอกสมควรแล้วที่เพราะเขารุนแรงเนี่ยมันก็ไม่จริงคือแปลว่ารัฐเนี่ย ต่อให้มัน ก็พร้อมจะใส่ ถ้าเกิดมันเป็นประเด็นเนี้ยเพราะงั้นเวลาเราไปมองอย่างเงี้ยเราไปพูดอย่างนั้นนะบางทีเราต้องมองรายละเอียด นะว่ามันเป็นยังไง ขณะเดียวกัน แล้วไอ้เวลาพูดสมควรโดนแล้วพวกรุนแรงเนี่ยมันก็มีความระวังอยู่นะเพราะว่าในมุมมองหนึ่งอะ กลุ่มเคลื่อนไหวที่ใช้ความรุนแรงจริงๆเนี่ยสำหรับรัฐเนี่ยก็จัดการได้อย่างง่ายดายและรัฐก็มองว่าหรือเจ้าที่ก็มองว่าเป็นกลุ่มเคลื่อนไหวที่อาจจะจัดการได้ง่ายที่สุด เพราะว่าเมื่อไหร่ที่กลุ่มเคลื่อนไหวใช้ความรุนแรงครับรัฐก็มองว่า ก็หวานเลย
มัน
นะ
เหมือนสร้างความชอบธรรมให้การให้โดนปราบเนาะ
ถูกก็คุณใช้ความรุนแรงมาก่อนเจ้าที่ก็รุนแรงกลับ แล้วเจ้าที่เผลอๆก็อาจจะอ้างด้วยว่าเป็นการป้องกันตัวนะเจ้าที่ก็บอกว่าตัวเองป้องกันตัวทั้งที่จริงๆ ทั้งเครื่องแบบก็แน่นมากครับคือเรียกว่าปาอะไรเข้าไปมันไม่สะกิดอยู่แล้วแต่เจ้าที่ก็อ้างได้ว่าป้องกันตัวนะครับคือทีเนี้ย มันพูดกันได้นะแต่คือในมุมสังคมมุมรัฐเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความชอบธรรมที่ทำ ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ชอบธรรมจริงๆนะเก็ตป่ะอีกอย่างต่อให้มันเราก็จะเห็นได้ว่าเวลาเรารัฐอ้าง ว่ามีความชอบธรรมที่จะทำเนี่ยฮะ บางที ความชอบธรรมเนี่ยมันสเกลมันก็ไม่ได้สัดส่วนนะบางทีผู้ชุมนุมก็อาจจะแค่ ปาของปาอะไรนะครับแล้วเราก็เห็นอยู่แล้วว่าชุดคอฟออะไรเงี้ยก็เต็มยศอยู่แล้วนะเครื่องป้องกันอะไรเต็มยศอยู่แล้วนะปาของแล้วก็ไม่ได้สะกิดอยู่แล้วนะแต่ว่าบางทียิงกระสุนยางกลับไปอย่างเงี้ยคือต่อให้สังคมมองว่าชอบธรรมจริงๆอ่ะแต่ว่าสเกลมันก็ไม่เท่ากันนะ มันถูกแล้วหรืออะไรเงี้ยฮะสุดท้ายเนี่ยเราจะกลับไปที่เราคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ เรื่องที่ว่าแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไมเราต้อง มาเคลื่อนไหวโดยยึดสันติวิธีจำได้ไหม ก็อย่างที่อาจารย์บุญเลิศบอกครับว่าหนึ่งคือเพื่อไม่ให้กลุ่มเคลื่อนไหวนั้นนะโดดเดี่ยวตัวเองนะพอเมื่อไหร่ที่กลุ่มเคลื่อนไหวนั้นโดดเดี่ยวตัวเองเนี่ยรัฐเขาก็พร้อมที่จะทำอะไรก็ตาม ทำอะไรก็ได้ เพราะไม่สนใจอยู่แล้วนะ กับแบบที่สองถ้าเราเอาอันนี้มาเราก็จะพูดว่าเพื่อไม่ไปสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐนะครับในการที่จะใช้ความรุนแรงโต้กลับนะ มันก็เป็นแบบนี้เพราะงั้นเนี่ยคือสุดท้ายแล้วผมว่างานวิจัยชิ้นเนี้ยหรือทุกชิ้นในซีรีส์เนี้ยก็พยายามย้ำตรงนี้แหละว่า ไอ้มันแน่นอนครับในเวลาเราเป็นคนที่ติดตามการเมืองมาแล้วเราก็อินกับมันมากหรือเราก็เห็นความเจ็บปวดของเรานี้หรือบางทีเรารู้สึกว่าสิ้นหวังกับการเคลื่อนไหวที่อาจจะเป็นเชิงสัญลักษณ์หรืออะไรที่มันอาจจะไม่ได้อะไรเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันช้ามันไม่เกิดอะไรแต่บางทีเราก็ต้องกลับมาย้อนนี้แหละว่าเราต้องทำเพื่อไม่เราไปเปิดช่องให้รัฐนะ แต่เรื่องนี้มันเถียงกันได้เยอะพี่เบนนะว่าคือแบบคือมันเหมือนกับว่าถ้าเรามองอย่างนี้จริงๆเนี่ยอันนี้คือตัวงานไม่ได้บอกนะแต่เราชวนคุยเพราะผมรู้สึกว่าเราก็เห็นเสียงของนักกิจกรรมเสียงเนี้ยที่เขาพูดอย่างนี้อยู่คือถ้าเกิดเรามองว่าเพราะงั้นเราต้องคง ความสันติวิธีไว้อย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้รัฐเปิดช่องให้รัฐเนี้ยแต่พูดแบบนั้นเฮ้ยเอ้าคือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วรัฐไม่ควรต้องทำแต่แรกหรือเปล่ารัฐไม่มีสิทธิ์จะทำแต่แรกคือต่อให้เราจะเคลื่อนไหวรุนแรงกว่านี้สักหน่อยหรือทำการเคลื่อนไหวในแบบที่ดูไม่สบายใจขึ้นสักหน่อยเนี่ยรัฐก็ไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นอยู่ดีนะคือผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ข้อเสนอเหล่านี้มัน
อืม อืม
มัน ผมไม่คิดว่าคงมีคนไม่เห็นด้วย นะคิดว่าไง
เรารู้สึกว่ามันเป็น วัฒนธรรมเหรอหรือเป็นความเชื่อของคนไทยบางอย่างเรื่องนายกับบ่าวอะ ที่ว่า ถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆเราก็จะไม่โดนลงโทษอะ เราคิดประมาณนี้ว่า กับการชุมนุมว่าเราควรจะทำได้เท่านี้นะถ้าเกิดว่าเราทำมากกว่านี้เราก็อาจจะโดนลงโทษโดยรัฐซึ่งจริงๆแล้วรัฐไม่ได้มีความชอบธรรมในการ ลงโทษเราอะ เพราะว่ารัฐมันถูกสร้างมาเสิร์ฟประชาชนน่ะ เพราะฉะนั้นการที่ประชาชนออกมาเรียกร้องอะไรรัฐควรที่จะรับฟังแต่แรกเพราะว่าปัญหาก็คือรัฐมันไม่รับฟังไง ก็การชุมนุมมันก็เลยต้องมีการยกระดับขึ้นไปถึงการที่เกิดความรุนแรง มันเป็นการเหมือนเขาเรียกว่ามันเป็นการมันเหมือนกับว่าสอดคล้องกันตั้งแต่แรกอะเพราะว่ารัฐไม่ฟังเราก็เลยต้องยกระดับการชุมนุมให้มันรุนแรงขึ้น แล้วก็โดนรัฐปราบแล้วก็จะมีคนก็บอกว่านี่แหละมึงอยู่เฉยๆก็ดีแล้ว มึงจะออกไปอยู่มึงจะออกไปม็อบให้ เขาสลายการชุมนุมทำไม
ก็เป็นงั้นนะครับทีนี้จะชวนคุยในต่อไปก็คือ หลังจากที่เรากางทุกอย่างเนี่ย มาให้ดูแล้วครับจริงๆไม่ใช่ทุกอย่างครับก็จริงๆท่านผู้ฟังสามารถไปหางานวิจัยตัวเต็ม อ่านได้ครับอาจจะเห็นอะไรมากขึ้นแล้วก็หรือถ้าเกิดจริงๆเวก็ได้ทำย่อยมาให้แล้วก็สามารถไปอ่านในเว็บไซต์เวได้นะครับ ทีนี้เราชวนคุยว่าเพราะตอนนี้เรามีรัฐบาลแล้วนะก็เป็นรัฐบาล พรรคเพื่อไทยนะเรายังพูดอย่างนี้ได้นะรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มี
ครม.หน้าตาเดิมๆเนาะ
เดิมๆจากรัฐบาลชุดเก่านะครับจากชุดที่แล้วก็ร่วมอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย จำประเภทของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพที่เราพูดกันไปช่วงแรกได้ไหมว่ามันมี2แบบนะก็คือ รัฐบาลพลเรือนที่ไม่สามารถควบคุมกองทัพได้เนี่ยซึ่งไอ้กลุ่มเนี้ยที่เราจัดเนี่ยก็คือกลุ่มก็คือทุกสมัยของรัฐบาล ไทยไทยพลังประชาชนเพื่อไทยนะกับประเภทที่2คือรัฐบาลที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับกองทัพหรือเป็นพันธมิตรทางการเมืองกับกองทัพ
อืม
พอเราพูดอย่างนี้พี่เบนซ์หน้าตารัฐบาลชุดนี้เนี่ยคือผมไม่รู้จริงๆว่ามันควรจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ไหน <laughs> คือเพราะขนาดเดียวกันอ่ะหมวดหมู่แรกคือเขาก็ดูอยู่ก็ดูเป็นแบบ character แบบที่2ก็คือเอ้ยแบบแรกก็คือแบบที่ ดูเหมือนในอดีตเนี่ยก็คือไม่สามารถลงรอยกองทัพได้แต่ขณะเดียวกันมันก็มีหน้าตาของมีพรรคพลังประชารัฐนะพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งพรรคที่
อืม
จุดตั้งต้นเนี่ยมันก็มาจากผู้นำทางการทหาร
ก็คือประยุทธ์
กับประวิตรนะมันก็เลย
ประวิตร
ดูแล้วมันไม่รู้จริงๆว่ามันจะออกมาแบบไหน
อืม ก็นี่ไงเขาเลยบอกไงว่าก้าวข้ามความขัดแย้งไงนี่ไงสมานฉันท์แล้ว
อ๋อ อ๋อมัน
รวมกันได้แล้ว
อ๋อ
<laughs> หรือเปล่า
โอเค ได้แล้วทีนี้มันก็อาจจะต้องนี่นะครับคือต่อให้สมมุติมันก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วจริงๆเนี่ยผมก็พูดติดขัดนะพอพูดคำนี้ มันเป็นคำที่พูดยากก้าวข้ามความขัด
มัน เออ
พูดยากนะ
พูดยากก็ทำยากด้วยนะ
พูดยากทำยากนะครับก้าวข้าม
ก้าวข้ามก้าวข้าม
ขัดแย้ง คือมันยังไงก็ตามครับเราก็ต้องจับตารัฐบาลอยู่เสมอนะครับต่อให้ตอนนี้เราไม่ว่าฝ่ายไหนจะพูดว่าเป็นการคลี่คลายออกสู่ เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยแล้วหรืออย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องยังไงก็ตามครับไม่จะเป็นรัฐบาลชุดไหนนะครับ เราก็ต้องจับตาเหมือนเดิมนะครับอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราดูประเภทเนี่ยเราจะพบว่าจริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่ไม่สามารถควบคุมกองทัพได้หรือรัฐบาลที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับกองทัพเนี่ย เราจะพบว่าปัจจัยจริงๆอ่ะมันคือการที่กองทัพยังมีอำนาจมีบทบาทอยู่ในสังคมต่างหากนะเพราะถ้าเกิดกองทัพมีบทบาท
อืม
หรือมีอำนาจน้อยในสังคมในประเทศเนี่ยในโครงสร้างทางการเมืองเนี่ยไม่ว่าความสัมพันธ์ของรัฐบาลจะเป็นยังไงเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะไม่เกิดความรุนแรงอะไรตามมานะแต่เพราะว่ากองทัพยังมีบทบาทอยู่เยอะนะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางพรรคก้าวไกลนะก็มีนโยบายที่บอกว่าเรื่องการปฏิรูปกองทัพนะหรือแม้กระทั่งยกเลิกการเกณฑ์ทหาร พรรคเพื่อไทยตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแนวทางนี้นะครับแต่ว่าพอในช่วงนี้เราก็เริ่มเห็นการที่ การพูดของคุณเศรษฐาเองนะว่าไม่สบายใจคำว่าการปฏิรูปกองทัพ กับการที่มีสสในพรรคเพื่อไทยบางส่วนก็เริ่มออกมาพูดว่าจะไม่มีการเกณฑ์ทหารอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะมันก็ชวน ให้ เรานึกได้ว่ามันเหมือนกับว่ากองทัพเนี่ยใน4ปีต่อไปเนี่ยมันก็ยังมีบทบาทและมีอำนาจอยู่สูงซึ่งถ้าเกิดกองทัพยังมีบทบาทและมีอำนาจอยู่สูงเนี่ยมันก็หวั่นใจไม่ได้นะพอเราดูประวัติศาสตร์ว่าไอ้ความรุนแรงทางการเมืองเนี่ยมันจะกลับมาอีกหรือเปล่า แต่ที่เราพูดเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กองทัพครับแต่เราพูดเพื่อให้ยังไงก็ตามเราก็ต้องจับตาในประเด็นนี้แล้วก็ดูสอดส่องตรวจสอบรัฐบาลต่อไปนะครับ
อืม
ครับก็อันนี้ก็เป็นตอนที่2นะครับที่เราพูดถึงมิติเรื่องความรุนแรงของรัฐ ในโครงสร้างของรัฐนะครับก็เดี๋ยวในตอนต่อๆไปเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของสื่อนะแล้วก็มีเรื่องของระบบกฎหมายนะครับเมื่อความรุนแรงเกิดขึ้นในสังคมนะครับก็ฝากติดตามครับก็ยังไงก็ตามถ้าประเด็นถูกใจหรืออะไรครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็รายการเราจะกลับมาพบกันทุกวันพุธนะครับ ก็เจอกันพุธหน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Way Podcast Better Life Better World ติดตามคอนเทนต์เพิ่มเติมได้ที่ waymagazine.org.